สวัสดีครับคุณผู้ชม ส่วนใหญ่แล้วในการซื้อรถยนต์ก็มักจะขอเครดิตจากสถาบันการเงิน ซึ่งเรียกกันติดปากว่าทำไฟแนนซ์ โดยมักทำเป็นสัญญาเช่าซื้อ คำถามคือว่าในสภาวะในการแข่งขันทางธุรกิจสูง หรือภาวะวิกฤตโควิด -19 นอกจากการผ่อนผันการชำระตามงวดแล้ว รถยนต์สามารถรีไฟแนนซ์แบบสินเชื่อที่อยู่อาศัยได้หรือไม่ ตอบว่าได้ครับ แต่หลักการต่างกันอยู่บ้าง เพราะบ้านนั้นซื้อมาเป็นกรรมสิทธิ์ของเรา แต่เราขอสินเชื่อจากธนาคารไปจ่าย แล้วจำนองไว้กับธนาคารเป็นหลักประกัน ส่วนรถยนต์นั้นกรรมสิทธิ์โอนจากบริษัทรถไปเป็นของสถาบันการเงิน โดยเราเป็นผู้เช่าซื้อ เมื่อชำระค่าเช่าครบก็เท่ากับซื้อ ผู้ให้เช่าซื้อต้องโอนกรรมสิทธิ์เปลี่ยนชื่อในเล่มทะเบียนเป็นชื่อเรา และวิธีการคำนวณดอกเบี้ยก็แตกต่างกัน ตอนหน้าเราจะมาคุยกันว่าการรีไฟแนนซ์รถยนต์นั้นสามารถทำได้อย่างไรบ้าง สวัสดีครับ